ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
ใช้รถ Ford Escape ครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องแก๊ส
ครับ
ครับ
Escape ของท่านเป็น6สูบหรือ4สูบ
สี่สูบครับ
4สูบครับเชิญเลยครับ แก๊ส L นะ
ผม LPG ครับ
เชิญเลยครับอาการเป็นไงครับ
คือเวลาเรา วิ่งแก๊สนะครับ แล้ว พอวิ่งอยู่ดีๆไฟแจ้งเตือนน้ำมันมันแจ้ง ขึ้นมาครับ
อ๋อตัดเข้าไปเป็นน้ำมันใช่ไหมตัดเป็นน้ำมัน
ก็เลยอยากทราบว่า น้ำมันมันไหลเข้าหัวฉีดด้วยหรือเปล่า
ไม่ฮะเวลาท่านวิ่งแก๊สแล้วตัดเข้าน้ำมันเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ คือ เวลาผมใช้แก๊สเนี่ย นะฮะ แล้วอยู่ดีๆไฟแจ้งเตือนน้ำมันหมด
เกณฑ์น้ำมันตกเกณฑ์น้ำมันตก
มันก็โชว์ขึ้นมาครับ
ครับครับผม ติดแก๊สยี่ห้ออะไรครับทานโทษครับ
ยุโรปแก๊สครับ
ยุโรปแก๊สตัดปั๊มติ๊กไหม ตอนติดตัดติดไม่ตัดปั๊มติ๊กนะถ้าไม่ตัดปั๊มติ๊กนะครับถ้าลูกลอยไม่เสียลูกลอยนิ่งลูกลอยตรง
ไม่ตัดครับ
นะครับถ้าไม่ตัดปั๊มติ๊กถ้าอายุการใช้งานเกิน 150,000 กิโลนะครับมีโอกาสที่หัวฉีดรั่วเข้าในระบบนะครับก็อาจจะมีน้ำมันเข้าไปผสมกับแก๊สด้วยนะครับหรือในฟังก์ชันนะครับในบางรุ่นของ ฟังก์ชันกล่อง ECU ของแก๊สเนี่ยเขาจะสั่งจ่ายน้ำมันเข้าไปฉีดร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารถท่านมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเบนซินด้วยในการใช้แก๊สกินทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับต้องตรวจเช็คนะครับว่า1นะครับหัวฉีดรั่วเข้าไปผสมหรือเปล่าหรือในโปรแกรมตั้งค่าให้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงร่วมด้วยนะครับหรือตัวหัวฉีดท่านเองรั่วนะครับหัวฉีดเบนซินนะรั่วครับทำให้กินน้ำมันตัวเบนซินด้วยครับผมครับแต่ไม่มีกลิ่นเบนซินนะภายนอก
ไม่มีครับ
ไม่มีก็นี่แหละครับเช็คดูนะฮะถ้าลูกลอยไม่เสียนะ ถ้าลูกลอยไม่เสียก็มีแค่นี้ครับผม